ท่อ slip-on สองนิ้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นท่อ slip-on สามนิ้วนะครับ ตอนนี้เราจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เพื่อนๆคิดว่า ท่อใบไหนโล่งกว่ากันนะครับสามนิ้วนี่คือสองนิ้วนะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับ ดูคอนะครับ คอสามนิ้วกับสองนิ้วห่างกันหนึ่งนิ้วนี่ถือว่าเยอะใหญ่กว่ากันเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราเห็นข้างนอกแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนต้องคิดว่าสามนิ้วจะโล่งกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าคอมันใหญ่มากนะครับ เอ๊ะ แล้วมันจะวิ่งออกหรือเปล่านะครับ นี่เลยเรามาเจาะลึกรายละเอียดข้างในกันดีกว่านะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ข้างในมันเป็นยังไง มันจะกวงมันจะโล่งหรือเปล่า นี่เลยนะครับ มาดูเพื่อนๆเห็นไหม
Que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo pienso que mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, te dame duro. Tú me llamas, yo vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องท่อนะครับของเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เรื่องท่อในวันนี้ผมจะยกมาสองตัวหลักๆนะครับ ก็คือจะเป็น อ่าตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็น ท่อ slip-on สองนิ้วนะครับ วันนี้เราจะเปรียบเทียบกันที่ slip-on นะครับ เป็นหลักนะครับ ท่อ slip-on สองนิ้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นท่อ slip-on สามนิ้วนะครับ ตอนนี้เราจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เพื่อนๆคิดว่า ท่อใบไหนโล่งกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่ว่าเป็นคาราคาซังกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ซึ่ง มือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับคนเก่าอาจจะรู้แล้วสำหรับใครที่เล่นท่อเยอะๆอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ก็สามารถดูได้หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับ อะไรผิดอะไรถูกถ้ามันผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างสองตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่คือสามนิ้วนี่คือสองนิ้วนะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับ ดูคอนะครับ คอสามนิ้วกับสองนิ้วห่างกันหนึ่งนิ้วนี่ถือว่าเยอะใหญ่กว่ากันเยอะมากนะครับ ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดนะครับ ตอนนี้เราเห็นข้างนอกแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนต้องคิดว่าสามนิ้วจะโล่งกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าคอมันใหญ่มากนะครับ เอ๊ะ แล้วมันจะวิ่งออกหรือเปล่านะครับ นี่เลยเรามาเจาะลึกรายละเอียดข้างในกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ slip-on สองนิ้วนะครับ สวมสองนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นท่ออาคาปลายดาบนะครับ ยาวสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นไส้นะครับ ขนาดสองนิ้วนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ เป็น slip-on สามนิ้วนะครับ เป็นท่อทรงกระป๋องนะครับ ซึ่งเป็นปลายคาร์บอนนะครับ รูข้างใน นี่เลยสองนิ้วเช่นกันนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับว่า ตัวไหน จะโล่งกว่ากันนะครับ มันเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยมากนะครับ เอฟ ซี ทักมาถามเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมมาดูให้ดูรายละเอียดภายในนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เริ่มที่คอสองนิ้วก่อนเลยนะครับ ให้ดูคอสองนิ้วก่อนนะครับ ในด้านสวมนะครับ ผมจะส่องไฟให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆ นี่นะฮะ นี่ผมส่องให้ดูสองนิ้วมันจะเป็นโล่งนะครับ มันจะโล่งไปหมดเลย ในไส้มันจะไม่มีไส้สูตรนะครับสองนิ้วนะครับ โดยความที่มันเล็กนะครับ มันก็จะมีไส้ที่ปลายเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นปลายอาคาปลายดาบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ไส้ก็จะยาว สิบเจ็ด นิ้ว นะฮะ ก็จะมีไส้ที่ปลายนี่เลย แล้วก็จะส่องให้ดูนะครับ นี่ เป็นไส้เป็นลำยาวๆเข้าไปข้างในนะครับ นี่เลย ขนาดประมาณอ่าสองนิ้วนะครับ ประมาณ สอง นิ้ว อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะนิ้วกว่าๆก็ตีเป็น สอง นิ้วแล้วกันนะฮะ นี่มองดูข้างใน ดูไส้นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูท่อ สาม นิ้วนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของ สาม นิ้วนะครับ เรามาดูกันเลยที่ทางสวมนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทางสวม เราจะเห็นอะไรขาวๆจุกอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ตรงนั้น นั่นเลย อันนั้นคือไส้นะครับ อันนั้นคือไส้ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ เขาปิดหัวไว้นะครับ เพื่อไม่ให้อากาศวิ่งผ่านไส้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ให้อากาศไอเสียเนี่ย วิ่งผ่านเข้าไปทางด้านข้างอของไส้นะครับ ก็ที่จะเป็นรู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 รังผึ้งนะครับ ตรงกลางก็จะปิดไว้คล้ายๆ แบบอารมณ์ประมาณจุกลดเสียงนะครับ ประมาณจุกลดเสียง โอเค ตรงนี้ปลายไส้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ปลายไส้อยู่ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับ ตรง slip-on ด้านในนี้มันจะมีไส้ทั้งหมดเลยนะครับ slip-on มันจะมีไส้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ ยาวตั้งแต่ตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ โดยที่เราจะมาส่องดูที่ด้านปลายแทนนะครับ นี่คือไส้สูตรของท่อ สาม นิ้วนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ข้างในมันเป็นยังไง มันจะกลวงมันจะโล่งหรือเปล่า นี่เลยนะครับ มาดูเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ตรงนี้มันจะมี อ่า อ่า เป็นไส้ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็พันใยแก้วนะครับ พันใยแก้ว หนาตึ๊บเลยนะครับ รูข้างในขนาดแค่ หนึ่งจุดห้า เองนะครับ แล้วก็พันใยแก้ว ยาวมาตั้งแต่นี่มาถึงนี่นะครับ แล้วก็มาที่สู่กระบอกนะครับ ปลาย สี่ นิ้วนะครับ ก็จะมีรูออกประมาณ สอง นิ้วนะครับ หรืออาจจะวัดได้ สอง นิ้วหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ ทางด้านนี้ นะครับ เห็นไหมครับ สะท้อนแสงหน่อยหนึ่งครับ มันก็จะเห็นประมาณสองนิ้วนั่นแหละเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ นี่คือ slip-on สามนิ้วที่มีไส้สูตรนะครับ แล้วพันใยแก้วยาวเป็นลำนะครับ ยาวเป็นลำมาตั้งแต่นี่เลย ยาวเป็นลำมาตั้งแต่นี่เลยอ่าขออภัยด้วยนะครับ หากเห็นเท้านะครับ ก็คือมันไม่มีมือจับนะครับเพื่อน ผมถ่ายกล้องเองนะครับ ขออภัยด้วย ก็มันจะเป็นไส้ยาว หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวมานี่นะครับ ซึ่งมีขนาดยาวประมาณเท่ากับปลายท่ออาคา สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ นี่ ยาวประมาณปลายท่ออาคายาว สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ ซึ่งก็ระยะใยแก้วเท่ากับปลายอาคา สิบเจ็ด นี้แล้ว แล้วก็มีระยะใยแก้วของกระบอก สี่ นิ้วอีกนะครับ ยาวมานี่เลย แสดงว่าไอ้ท่อ สาม นิ้วเนี่ยมีระยะใยแก้วที่ยาวกว่าท่ออาคานะครับ มีระยะใยแก้วที่ยาวกว่าท่ออาคา อ่ะ ผมเทียบให้ตั้งแต่คอของอาคานะครับ เริ่มที่ slip-on ที่พันใยแก้วของ สาม นิ้วเนี่ยครับ ของอาคามันจะสุดแค่ปลายนะครับ แต่ว่าของอ่าตัว สาม นิ้ว มันจะยาวมาถึงปลายกระบอก ซึ่งมีความยาวยาวกว่าอาคานะครับ เทียบกับพื้นดีกว่า จะได้เห็นชัดเจนนะครับเพื่อน นี่ นี่เลย วางด้านนี้เห็นได้ชัดนะครับ โอเคนะครับ ตัวอาคานะครับจะมีใยแก้วจากนี่มาถึงนี่นะครับ ส่วนตัว slip-on สามนิ้วจะมีใยแก้วตั้งแต่นี่มาถึงนี่นะครับ ซึ่งตัว slip-on ปลายกระป๋องเนี่ย ปลายกระป๋อง slip-on สามนิ้วเนี่ยมีระยะใยแก้วที่ยาวกว่าอาคานะครับ แล้วก็มีไส้สูตรข้างใน หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนอาคาไส้ข้างใน สอง นิ้วนะครับ สาม นิ้วไส้ข้างใน หนึ่งจุดห้า แสดงว่าเป็นไส้ที่เล็กกว่านะครับ เป็นไส้ที่เล็กกว่านะครับ ซึ่งก็จะเปรียบได้ว่านะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ตัวอาคา สอง นิ้วนะครับ ตัวอาคา สอง นิ้วจะโล่งกว่า slip-on สาม นิ้วนะครับ อ่า อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นกันด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องของอัตราเร่ง performance อะไรต่างๆ ผมว่าตั้งแต่ผมลองใส่มานะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้นต้นดีกว่านะครับ ต้นดีกว่า เพราะอะไรเนี่ยหรือเพราะว่าไส้เล็กนะครับ อาจจะเป็นเพราะไส้เล็ก หนึ่งจุดห้า แล้วก็มีจุกลดเสียงตรงนี้นะครับ จุกลดตรงนี้นะครับ ปลายมันถูกปิดไว้นะครับ ให้ไอเสียวิ่งเข้าด้านข้างของตะแกรงแทนนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วเสียง เสียงตัวนี้จะทุ้มกว่านะครับ เสียงตัวนี้จะทุ้มกว่า แต่เสียงตัวนี้จะออกดุๆตามสไตล์ปลายกระป๋องนะครับ ส่วนเรื่องเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มันยังไม่พร้อมนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับที่บ้าน ผมก็เลยมาถ่ายคลิป ในบ้านแทนนะครับ เป็นคลิปยกตัวอย่างของ ท่อนะครับ ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับเพื่อนๆ ท่อผมมีความพิเศษนะครับผมทำ สลิปออนมาแบบพิเศษนะครับที่สามารถ ใส่ได้ทั้งท่อสวมสองนิ้วนะครับ และก็ท่อสวม สองจุดห้า นิ้วเอ้ยชี้ผิดใส่ได้ทั้งท่อสวมสองนิ้วนะครับ สวมสองนิ้วที่บ่านี้เลยแล้วก็สวม สองจุดห้า นิ้วที่บ่านี้นะครับผมทำมารองรับสำหรับใส่ท่อสองใบนี้ได้นะครับโดยไม่ต้อง ตัดแต่งอะไรอีกทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมสวมให้ดูนะครับผมสวมให้ดูแบบ คร่าวๆนะครับเพื่อนนี่ นะครับ ผมมีอารมณ์อยาก ลั่นอยากทุ้มอยากนุ่มอะไรก็ช่างผมอยากใส่กระป๋องนะครับวันนี้ผมก็ใส่เข้าไปเลยนี่ ผมก็ใส่กระป๋องเข้าไปเลย ผมก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่ มันก็จะไปสวมที่ จุดสองนิ้วนะครับนี่เลย นี่มันก็จะไปครอบมันจะไปครอบสองนิ้วไอไอบาร์สองนิ้วอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะโดนครอบสองนิ้วเราไปสวมที่ สองจุดห้า นี่เลย รูยึดอะไรต่างๆก็ทำไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับรูยึดก็ยึดได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ยึดเข้าไปนี่ครับจุดยึดจุดยึดจุดตรงนี้นะครับจุดยึดหัวท่อนะครับ ก็ใส่เข้าไป นะครับหรือ เกิดนึกอยากใส่อาคาปลายยาวนะครับ เกิดนึกอยากใส่อาคาปลายยาว นี่เลยอาคาปลายยาว วันนี้ อยากจะใส่อาคาปลายยาวผมก็สวมเข้าไปนะครับที่ตรง คอสองนิ้วนะครับ ผมก็สวมเข้าไป ที่คอสองนิ้ว นี่ นะครับ นี่มันก็จะยึดจุดนี้นะครับยึดจุดนี้นะครับใส่น้อยใส่น็อตร้อยเข้าไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นหูยึดท่ออาคานะครับผมก็ยังคงไว้อยู่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เป็นหูยึดท่ออาคานี่มันก็สามารถใส่ได้ทั้งท่ออาคานะครับ ใส่ได้ทั้งอาคาปลายดาบนะครับใส่ได้ทั้ง ตัว อ่า slip-on สามนิ้วปลายกระป๋องนะครับปลายคาร์บอนนะครับเป็น ปลาย ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้เป็นปลาย ซี เอ็น ซี นะครับปลาย ซี เอ็น ซี สีดำแล้วก็กระบอกสี่นิ้วคาร์บอนนะครับ ส่วนสติกเกอร์เป็น เอ อาร์ นะครับเป็นสติกเกอร์ ซื้อมาติดเองนะครับส่วนยี่ห้อท่อใบนี้นะครับผมขอ อ่าไม่พาดพิงถึงยี่ห้อแล้วกันนะครับเผื่อ มันอาจจะเป็นการเปิดเผยสูตรด้านในของยี่ห้อนั้นๆนะครับผมขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เปิดเผยยี่ห้อท่อที่แท้จริงนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้นะครับสามารถ แชทเข้ามาถามส่วนตัวได้นะครับใน ลิงก์ที่ผม วางไว้ใต้คลิปนะครับแอดเข้ามาได้นะครับจะเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ หรืออะไรก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็จะมีท่อสองใบนี้ใช้งานนะครับอยู่นี้แหละสลับใช้นะครับวันหนึ่งอยากได้ปลายยาวหรือว่าอยากได้คอใหญ่ๆก็สลับใช้ ตามวาระโอกาสที่เหมาะสมนะครับหรือว่าตามอารมณ์ของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นถ่ายในบ้านนะครับก็จะเป็นทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่า ปูเสื่อนะครับ ปูเสื่อแล้วก็ สวมท่อให้เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนก็จะเป็นท่อสองใบนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมโชว์ด้านนี้ดีกว่าเห็นชัดๆอ่า นี่เป็นท่อสองใบนะครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ อะไรที่ผมมีข้อมูลผมก็จะตอบให้นะครับ ถ้าผมไม่มีข้อมูลจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดของยี่ห้อท่อใบนี้นะครับ ก็แชทมาได้นะครับ แต่ถ้าเป็น รายละเอียดต่างๆนะครับ ใยแก้วหรือ ขนาดอะไรต่างๆ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับท่อสองใบนี้ใครอยากรู้อารมณ์เป็นยังไงก็ คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครอยากรู้ว่าอารมณ์เป็นยังไงนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ การใช้งานเดี๋ยว ไม่งั้นก็รอคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการรีวิวเสียงท่อความแตกต่างทั้งสองใบนี้นะครับ เมื่อรีวิวเสียงท่อความแตกต่างแล้วก็จะรีวิวในการใช้งานด้วยประสิทธิภาพนะครับ performance ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ